สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับคุณครูเจนนะคะ วันนี้คุณครูเจนจะมาสอนในหน่วยเรื่อง เรามาโรงเรียน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเดี๋ยวคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆเต้นตามนะคะ เด็กคงได้ยินเพลงนี้แล้ว พร้อมหรือยังคะ เด็กๆเต้นตามคุณครูได้เลยนะคะ 1 2 3 สวัสดีพระอาทิตย์ดวงกลม สวัสดีสายลมเย็นใจ สวัสดีคุณเมฆขาวปุย สวัสดีท้องฟ้าสดใส ภูเขาสวัสดี ป่าใหญ่ ต้นไม้สวัสดี ใบหญ้า สายน้ำสวัสดี ฝูงปลา พวกเรามาสวัสดีกัน สวัสดีค่ะเด็กๆ นี้พบกับคุณครูเจนนะคะ ในหน่วยเรามาโรงเรียน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันนิทานสนุกๆกันนะคะ เด็กๆคงอยากฟังนิทานใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง อยากฟังหรือยังคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ลูกหมีกับเพื่อนใหม่ ลูกหมีกับเพื่อนใหม่จะเป็นนิทานเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ วันนี้ลูกหมีไปโรงเรียนวันแรก คุณครูสิงโตใจดีสอนลูกหมีให้เล่นต่อบล็อก เป็นรถไฟขบวนยาว ลูกกระต่ายอยากเล่นด้วยจึงถามว่า เธอจ๋า เธอชื่ออะไร ขอเล่นด้วยได้ไหม ฉันอยากมีเพื่อน ลูกหมีจึงตอบว่า ไม่บอก ไม่อยากรู้จัก อยากเล่นคนเดียว ไม่อยากมีเพื่อน ลูกกระต่ายจึงเดินหน้าเศร้าจากไป คุณครูจะถามเด็กๆว่า ลูกหมีกำลังเล่นอะไรอยู่คะ เล่นต่อบล็อกนั่นเอง แล้วใครอยากเล่นกับลูกหมีคะ เด็กจำได้ไหม ใครคะ ใครอยากเล่นกับลูกหมีเอ่ย ลูกกระต่ายเก่งมากเลยค่ะ ลูกกระต่ายอยากเล่นกับลูกหมี แล้วลูกหมีให้เล่นไหมคะ ไม่ให้เล่น แบบนี้ลูกหมีเป็นเด็กดีไหมคะ ไม่ เด็กดีต้องเป็นยังไงคะ เด็กดีต้องช่วยแบ่งปันเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนเล่นด้วยใช่ไหมคะ เก่งมาก แล้วเรามาดูต่อไป ลูกหมี เริ่มเบื่อจึงเดินไปเล่นมุมบ้าน และกำลังเล่นเป็นพ่อครัวคนเก่ง ลูกแมวเดินมาถามว่าเธอจ๋า เธอชื่ออะไร ขอเล่นด้วยได้ไหม ฉันอยากมีเพื่อน ลูกหมีมองหน้าลูกแมวแล้วตอบทันทีว่า ไม่ ไม่บอกไม่อยากรู้จัก ไม่อยากเล่นด้วย อยากเล่นคนเดียว ลูกแมวจึงเดินหน้าเศร้าจากไป คุณครูจะถามเด็กๆว่า ขณะที่ลูกหมีเล่นมุมบ้าน ลูกหมีมีบทบาทสมมุติเป็นใครคะ เป็นใครเอ่ย เป็นพ่อครัวเก่งมากเลย แล้วใครเดินมาถามลูกหมีอยากรู้จักลูกหมีคะ ลูกแมวนั่นเอง แต่ลูกแมวได้เล่นกับลูกหมีไหมคะ ไม่ได้เล่น เพราะว่าลูกหมีเป็นยังไงคะ ไม่ให้ลูกแมวเล่นด้วย เป็นเด็กดีไหมคะ ไม่เป็นเด็กดี ไม่แบ่งปันให้เพื่อนเล่นด้วยใช่ไหมคะ ต่อมา ลูกหมีเล่นคนเดียว จนเบื่อจึงวิ่งออกไปเล่นที่สนามทราย ขณะนั้นลูกลิงเดินผ่านมาถามว่า เธอจ๋า เธอชื่ออะไร ขอเล่นด้วยได้ไหม ฉันอยากมีเพื่อน ลูกหมีตอบไปทันทีว่า ไม่ ไม่อยากรู้จัก อยากเล่นคนเดียว ไม่อยากมีเพื่อน ลูกหมีจึงเดินหน้าเศร้าจากไป ในขณะที่ลูกลิง เดินผ่านมา ลูกหมีเล่นคนเดียว ลูกหมีเล่นอะไรคะ เล่นทรายนั่นเอง ทำไมลูกหมีจึงเปลี่ยนสถานที่เล่นบ่อยๆ เด็กๆรู้ไหมคะ เพราะว่าลูกหมีเป็นอะไรคะ เพราะว่าลูกหมีเบื่อนั่นเอง ใช่ไหมคะ ลูกหมีใครๆอยากเล่นด้วย ลูกหมีก็ไม่ให้เล่นด้วย แบบนี้ลูกหมีเป็นเด็กดีไหมคะ ไม่เป็นเด็กดี ไม่แบ่งปันให้เพื่อนเล่นด้วย ต่อมา ลูกหมีเบื่อเล่นทรายจึงเดินเข้าไปในห้องเรียน เห็นลูกกระต่าย ลูกแมว และลูกลิง กำลังเล่นปั้นแป้งกันอย่างสนุกสนาน ลูกหมีอยากเล่นด้วย คุณครู สิงโตบอกว่าลองเดินไปหาเพื่อนแล้วแนะนำตัวเองกับเพื่อนสิ ลูกหมีบอกว่า เธอจ๋า ฉันชื่อลูกหมีขอเล่นด้วยได้ไหม ฉันอยากมีเพื่อนทั้งสามตัวยิ้มให้ลูกหมีแล้วบอกว่าได้สิ มาเล่นด้วยกันแบ่งปันกัน เราเป็นเพื่อนกัน ลูกหมีดีใจมาก มีเพื่อนใหม่ไม่เห็นยากเลย ลูกหมีไม่ได้เล่นคนเดียวอีกแล้ว ลูกหมีอยากมีเพื่อนเล่น ลูกกระต่าย ลูกลิง และลูกแมวกำลังทำอะไรอยู่คะ เขาสามตัวกำลังเล่นปั้นแป้งใช่ไหมคะ ลูกหมีทำตามคำแนะนำของคุณครูสิงโตโดยบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ เขาบอกกับเพื่อนๆว่าเขาชื่อลูกหมีอยากมีเพื่อนเล่นด้วย ขอเล่นด้วยได้ไหมใช่ไหมคะ ใช่ ถ้าเราแบ่งปันเพื่อนเล่นด้วย รู้จักแบ่งปันคนอื่น เราจะเป็นยังไงคะ เราจะเป็นเด็กดี แล้วก็มีเพื่อนเล่นด้วย มีเพื่อนเยอะๆ มีเพื่อนคบด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ คำแรกเด็กๆพูดตามครูนะคะ B B B black กระเป๋า black กระเป๋า คำที่สอง E A A eat eat แปลว่ากิน ต่อไปคำที่สาม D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  date this this ชุดกระโปรง ต่อมาคำที่สี่ A A A arm arm แปลว่าแขน เมื่อกี้เราก็ได้ร้องเพลงไปแล้ว แล้วก็เต้นไปแล้ว ทักทายกันไปแล้ว แล้วก็เล่านิทานฟังนิทานไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักชื่อ เมื่อเรามาโรงเรียนเราก็ต้องรู้จักชื่อเพื่อนๆใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็ต้องแนะนำชื่อตัวเองให้เพื่อนๆรู้จัก เพราะอะไรเราถึงต้องแนะนำชื่อตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักคะ เพราะว่าเพื่อนจะได้จำชื่อเราได้ และเพื่อนที่แนะนำชื่อเรา เพื่อนที่บอกชื่อเรา เราก็จะจำชื่อเพื่อนได้ใช่ไหมคะ ทำไมชื่อของเราในเสื้อต้องมีชื่อคะ ก็เพราะว่า จะได้ไม่ลืมกับของเพื่อนใช่ไหมคะ ถูกต้องนั่นเอง ต่อมาเวลาเราอยู่ที่ห้องเรียน เราก็ต้องมีสัญลักษณ์ประจำตัวใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ประจำตัวมีไว้ทำอะไรคะ สัญลักษณ์ประจำตัวก็มีไว้เพื่อ ให้เราวางสิ่งของที่เป็นของเราของใช้ประจำตัวของเรา เก็บให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้สิ่งของเหล่านั้นปนกับของเพื่อนๆใช่ไหมคะ ถ้าของเราไปปนกับของเพื่อนจะทำให้เป็นยังไงคะ โอ้มันก็จะทำให้เราลืมของกับของเพื่อนๆใช่ไหมคะเวลาเก็บกลับบ้านอย่างนี้เราก็จะเก็บกลับไม่ครบแล้วก็จะไปปนกับเพื่อนๆบางคนบางห้องนะคะคุณครูก็จะทำเป็นล็อกใครล็อกมันไว้จะมีรูปเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์ หรือไม่เป็นรูปผลไม้หรือไม่ก็เป็นตัวเลขให้เด็กๆไปวางไว้ตามสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ ต่อมาเรารู้จักชื่อแล้วก็สัญลักษณ์แล้วเราก็จะมารู้จักการดูแลของใช้ประจำตัวของเรานั่นเอง ของใช้ประจำตัวของเรา เป็นของประจำตัวของเราเองห้ามใช้ประปนกับของเพื่อนใช่ไหมคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยอย่างเช่นเมื่อเราแปรงฟันเสร็จแล้วเราก็ต้องทำอะไรคะ ล้างแปรงฟันของเราให้สะอาดแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยก็จะมีที่ให้เราเก็บแปรงฟันของเรา เมื่อเรา ใช้แก้วเสร็จแล้วเราก็ต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องล้างแก้วของเราให้เรียบร้อยให้สะอาดแก้วของเราก็จะไม่สกปรกแล้วก็ไม่มีคราบติดใช่ไหมคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วก็ต้องไปเก็บไว้ในที่ของเขาให้เรียบร้อย ต่อมานี่ก็จะเป็นที่วางแก้วของตัวเอง ต้องเก็บไว้ตามสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะห้ามลืมนะคะ ห้ามไปเก็บไว้ที่สัญลักษณ์ของคนอื่นเพราะว่ามันจะทำให้แก้วของเราปนกับของคนอื่นใช่ไหมคะ อันนี้ผ้าเช็ดตัวหรือผ้าเช็ดหน้าเมื่อใช้เสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บไว้ใน สัญลักษณ์ของตัวเอง บางคนบางที่คุณครูก็จะมีล็อกเอาไว้ให้เก็บแก้วน้ำ เก็บผ้าเช็ดหน้าเก็บแปรงฟันเก็บที่นอนเป็นของตัวเองเอาไว้ต่างหากเพื่อไม่ให้ลืมกับเพื่อนๆนะคะ ต่อมา กางเกงเสื้อผ้าของเราเมื่อเราใช้เสร็จแล้ว เราก็ต้องเก็บ พับใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย เพื่อที่จะไม่ให้ปนกับของคนอื่น เด็กๆขยำขยำแล้วก็ม้วนใส่ในกระเป๋าเลยได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้กระเป๋าของเราเป็นยังไงคะ รกแล้วก็กระเป๋าของเราก็จะเต็ม ใส่ซองการบ้านกลับบ้านไม่ได้เพราะว่ามันเต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่เราไม่ได้เก็บให้เรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็ต้องพับให้เรียบร้อยให้มันเป็นระเบียบ ต่อมา ผ้าขนหนูหรือว่าที่นอนเมื่อเราใช้ผ้าขนหนูหรือว่าที่นอนของเราเสร็จแล้ว เราก็ต้องเก็บพับให้เรียบร้อย วิธีง่ายๆถ้าไม่อยากให้ปนกับของคนอื่น เราก็เก็บ อะไรคะ ผ้าห่มของเราไว้ใน ที่นอนก็เก็บพับเข้าด้วยกันแล้วก็เก็บใส่ชั้นวางของตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ปนกับผู้อื่นใช่ไหมคะ อันนี้ที่คุณครูพูดมาทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องราวเมื่อเรามาโรงเรียนเราก็จะได้รู้จักชื่อของเพื่อนแล้วก็ได้รู้จักการแนะนำตัวให้กับเพื่อนได้รู้จักเรา รู้จักสัญลักษณ์ของตนเองรู้จักการดูแลรักษาของใช้ใน ห้องเรียนของเราและการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเรา สุดท้าย เราก็มารู้จักข้อตกลงในห้องเรียนของเรานะคะแต่ละห้องเรียนคุณครูก็จะทำข้อตกลงเอาไว้ให้เด็กๆปฏิบัติตามก็คือ ห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นห้ามหยอกล้อกันในห้องเรียน ห้ามพูดคำหยาบห้ามวิ่งเล่นในห้องเรียน ต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนอันนี้ก็คือข้อตกลงคร่าวๆของเราในห้องเรียนคุณครูก็จะสร้างไว้ให้เด็กๆทำตามนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ จบการเรียนการสอนเรื่องเมื่อเรามาโรงเรียน ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันใหม่ในช่วงเปิดเทอมนะคะเดี๋ยวก็จะมาเรียนเรื่องนี้กันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย